สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับกระผมสมบัติทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินราคาถูก อยู่ติดถนนลาดยาง ใกล้ถนนมิตรภาพ ทำเลดีค้าขายได้ บนเนื้อที่โฉนดห้าไร่สองงานสี่สิบเอ็ดตารางวา อยู่ติดคลองน้ำสาธารณะสองด้าน ในพื้นที่ตำบลหลุมข้าวอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ห้าไร่สองงานสี่สิบเอ็ดตารางวา ด้านหน้าอยู่ติดกับถนนลาดยางทางหลวงชนบทหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งห้า เส้นโนนสูงขามสะแกแสง จะมีหน้ากว้างเก้าสิบเมตร ยาวลงไปทางด้านท้ายแปลงหนึ่งร้อยเมตร ที่ดินอยู่ในเขตพื้นที่บ้านสะจันตำบลหลุมข้าวอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา แปลงที่ดินจะหันหน้าไปทางทิศเหนือ ด้านข้างทางทิศตะวันออกและด้านท้ายทางทิศใต้ จะอยู่ติดกับคลองน้ำสาธารณะมีน้ำใช้ทำการเกษตรตลอดทั้งปีครับ ที่ดินจะเป็นที่นาอยู่ต่ำกว่าถนนประมาณหนึ่งเมตร พื้นที่บริเวณนี้จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเมตร ท่านผู้ชมครับ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณนี้เคยถูกน้ำท่วม สำหรับในปีอื่นๆสามารถทำนาได้ผลผลิตดีครับ ที่ดินอยู่ติดกับบ้านเรือนของเพื่อนบ้านมีไฟฟ้าประปาพร้อม ในส่วนของดิน ดินจะมีลักษณะเป็นดินเหนียวสีดำดินดีมีความอุดมสมบูรณ์มาก ที่ดินเหมาะสำหรับสร้างบ้านสวนทำโคกหนองนา ทำไร่นาสวนผสม สามารถเปิดกิจการทำธุรกิจค้าขายได้ทุกประเภทเนื่องจาก เป็นถนนลาดยางเส้นหลักเชื่อมจากถนนมิตรภาพเข้าไปยังตัวอำเภอโนนสูงและอำเภอขามสะแกแสง สำหรับแปลงด้านในถัดจากที่ดินแปลงนี้ไป จะเป็นแปลงสี่ไร่ที่เคยประกาศขายก่อนหน้านี้แล้ว โดยจะขายยกแปลงในราคา แปดแสน บาท ท่านสามารถเลือกซื้อแปลงใดแปลงหนึ่งได้ หรือจะซื้อทั้งสองแปลงก็ได้ สำหรับแปลงด้านในก็จะมีถนนเข้าถึงหน้าแปลงที่ดินด้วยเช่นเดียวกันครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินทั้งสองแปลงนี้จะอยู่ห่างจากถนนมิตรภาพเพียงแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นเอง อยู่ห่างจากอบต.หลุมข้าวหกกิโลเมตร ห่างจากที่ว่าการอำเภอโนนสูง ตลาดสดเทศบาลโนนสูง โรงเรียนโนนสูงศรีธานีและโรงพยาบาลโนนสูงประมาณสิบเอ็ดกิโลเมตร ที่ดินอยู่ห่างจากแยกจอหออำเภอเมืองนครราชสีมาสามสิบสี่กิโลเมตร อยู่ห่างจากศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาประมาณสี่สิบสี่กิโลเมตรและอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานคร ประมาณสองร้อยแปดสิบกิโลเมตรครับ ท่านผู้ชมครับ สำหรับแปลงห้าไร่สองงานสี่สิบเอ็ดตารางวา เจ้าของตั้งราคาขายยกแปลงไว้ที่ไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาท ราคานี้ยังต่อรองได้นะครับ และค่าใช้จ่ายทั้งหมดในวันที่โอนคนละครึ่งครับ สำหรับแปลงด้านในจะเป็นโฉนดเนื้อที่สี่ไร่ ขายยกแปลงในราคาไร่ละ สองแสน บาท สามารถต่อรองได้เช่นเดียวกันครับ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติมขอพิกัดนัดดูแปลงที่ดินได้ที่เบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกัน ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ เพื่อให้เกิดความชัดเจนในแปลงที่ดินยิ่งขึ้นคุณภาคินพร้อมแล้วจะพาไปชมพื้นที่จริงในพื้นราบภาคพื้นดินอีกครั้งหนึ่ง เชิญครับ
ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับ ที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับ เป็นที่ดินด้านหน้าเรานะครับ อยู่ติดกับถนนลาดยางนะครับทางหลวงชนบท เส้นโนนสูงขามสะแกแสงนะครับ ห่างจากถนนมิตรภาพนะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองนะครับอยู่ด้านหน้าเรา ห่างลงมาเพียงห้าร้อยเมตรแค่นั้นเองนะครับแปลงนี้จะอยู่ในเขตพื้นที่ บ้านสะจันนะครับตำบลหลุมข้าวอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับ ฝั่งตรงกันข้ามก็จะเป็นบ้านเรือนของเพื่อนบ้านนะครับทั้งหมดเลยนะครับ มีวัดนะครับ วัดสะจันนะครับอยู่ด้านหน้าเรานะครับห่างจากนี้ไปประมาณสองร้อยเมตร เข้าตัวอำเภอโนนสูงได้นะครับ ห่างจากถนนมิตรภาพลงมาเพียง ห้าร้อยเมตรแค่นั้นเองนะครับด้านหน้าเราจะเป็นถนนมิตรภาพนะครับ แปลงของเรานะครับจะเป็นแปลงนี้นะครับหน้ากว้างติดถนนเก้าสิบเมตรนะครับ ยาวลงไปทางด้านท้ายแปลงนะครับ ด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศตะวันตกนะครับยาวลงไปหนึ่งร้อยสิบห้าเมตร ทางด้านทิศตะวันออกนะครับด้านหน้านะครับจะเป็น คลองน้ำสาธารณะนะครับ ยาวไปจนถึง แนวคันนานะครับจะเป็นคันคลองด้วยนะครับ ด้านท้ายก็จะมีอีกหนึ่งแปลงนะครับที่ต้องการขายเหมือนกันนะครับ เนื้อที่สี่ไร่นะครับแปลงของเรานะครับด้านหน้าบริเวณนี้นะครับ จะเป็นแปลง ห้าไร่สองงานสี่สิบเอ็ดตารางวา จะมีการกันแนวเขตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นแปลง ห้าไร่สองงานสี่สิบเอ็ดตารางวานะครับ ขายในราคาไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับหน้ากว้างติดถนนนะครับ เป็นถนนลาดยางนะครับเข้าไปยังตัวอำเภอโนนสูงอำเภอขามสะแกแสงได้นะครับ ฝั่งตรงกันข้ามนะครับจะมีการมาสร้างบ้านไว้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นที่ดินนะครับที่มีการถมดินเตรียมสร้างบ้านไว้นะครับ ของเราจะเป็นแปลงที่ไถไว้นะครับทั้งหมดเลยนะครับปัจจุบัน มีการหว่านข้าวไว้แล้วนะครับ ที่ดินจะอยู่ต่ำกว่าถนนประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ฝั่งตรงกันข้ามนะครับกำลังมีการปรับเกรดเกลี่ยถมดินนะครับ เตรียมสร้างบ้านนะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็น คลองน้ำสาธารณะนะครับ กว้างประมาณห้าเมตรนะครับสำหรับแนวคันคลองนะครับ แนวคันดินที่จะเข้าไปยัง ด้านในนะครับ สามารถนำรถนะครับมาเกรดเกลี่ยนะครับทำเป็นถนนนะครับเข้าไปถึงแปลงด้านหลังได้นะครับด้านหลังจะมีอีกสี่ไร่นะครับ ที่ต้องการขายเช่นเดียวกัน นี่แปลงของเราจะเป็นแปลงนี้แปลงเดียวนะครับ ห้าไร่สองงานสี่สิบเอ็ดตารางวานะครับอยู่ติดกับถนนลาดยางนะครับ เข้าไปยังตัวอำเภอโนนสูงนะครับ ท่านใดสนใจนะครับสามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดนะครับเดินทางมาดูแปลงที่ดินได้นะครับแปลงนี้จะมีเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ ผ่านบริเวณทางด้านทิศตะวันตกนะครับเฉียงเฉียงกับแปลงที่ดินเล็กน้อยนะครับไม่ได้ผ่ากลางนะครับ ดูภาพมุมสูงของเราประกอบได้นะครับ แนวเขตที่ดินชัดเจนนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ